จริงครับ
เอาละครับดูนะครับบันทึกสุดท้ายครับเนี่ยครับจังหวะแรกจังหวะเดียวเท่านั้นแหละครับที่เราเห็นตั้งแต่ยกแรกมาจนถึงนาทีนี้ครับด้วยครับ ต่างคนต่างคิดจะบวกศอกแล้วครับแต่ว่าเป็นดาวทองครับถึงก่อนครับ โอ้โห แล้วที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเรียนไว้ครับดาวทอง
จริงๆครับ แม่บอกว่าไม่แลกไม่แลกพอแลกทีเดียวทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ ยาวเหยียดเกียรติบรรจงครับเปลสนามแล้วครับแบบนี้ครับดูครับลงก้มไปกราบแล้วครับดาวทอง โอ้โหดูภาพช้าเลยครับโดนแบบไหนครับ
ก็นี่แหละครับคนที่โดนจังๆนะครับ ตรงบริเวณซานดังครับ เจอศอกเข้าไป ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ด้วย ไปให้ถึง 20,000 Subscribe เร็วๆนี้ครับ
นี่แหละ
สวนศอกกันเนาะเฮ้ยเป็นยังไง
ครับ
สวนศอกเลยบวกศอกเห็นภาพช้าจะชัดเมื่อกี้
ครับ
เราเป็นยังไงเรากะยังไงลูกนั้น มันสั้นกว่าอาวุธสั้นกว่าหรือว่าจังหวะ
ครับ จะยกสี่ออกมา ออกอาวุธแล้ว
ตั้งใจไว้จะมาบวกอยู่แล้วยกสี่
ครับ ไปโดนครับ เสียดายครับ
โดนตรงไหนโดนจมูก
โดนจมูกขึ้นจมูกครับ
ครับ ถือจูมดังนะครับ มันเป็นไงแผลเป็นแตกข้างในเหรอหรือ
นอกน่าจะข้างในเลยครับ
โอ้ยสู้ๆนะ
ครับ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ก็ไฟฝากแฟนๆติดตามนะครับ ไฟต่อไปทำให้ดีกว่านี้
ครับ จังหวะบวกศอกกันนี่เราก็โดนเหมือนกัน
โดน
โดนตรงไหน
หัวโดนหัว
โดนหัว เราตั้งใจเอาหัวรับหรือว่า
ไม่มุดไปฟันศอกนะ
เราก็จะมุดไปฟันศอกเหมือนกัน ก็ โดนจุดที่ ไม่ลง
ครับผม
แล้วก่อนหน้านั้นเกมก่อนหน้านั้นรูปเกมเป็นยังไง
สูสีครับ
สูสี เปิดมายกสี่ก็บวกกันเลยนะ
ครับ
ก็ไปได้ลูก ศอก
ครับ
ศอกนี่เป็นไงเราเทรนมาอยู่แล้วหรือว่า
ไม่เป็นจังหวะเลยครับ
เป็นจังหวะด้วย จังหวะบวกศอกเนาะฝากแฟนๆติดตามหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจด้วยครับ
ก็
ดาวทองพันมหาชัยครับผม
<laughs> เป็นคนจังหวัดไหนครับ
โคราชครับผม
เป็นคนโคราชเนาะครับผมก็ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยครับ
ครับ